อยู่เมืองไทจงพี่น้อง
ครับ
ครับ ใกล้สถานีรถไฟ
ครับผม
นะครับมารถอยู่นี่ละ
ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปชม ร้านอาหารไทยนะครับ อยู่บริเวณหน้าห้างนะครับร้านอาหารไทยนะครับเป็นร้าน อีสานนะครับเป็นร้านขายอาหารอีสานนะครับชื่อ ร้านหมอลำนะครับซึ่งร้าน หมอลำนะครับก็จะเป็นร้านอาหารอีสานนะครับที่ มีคนไทยนะครับทำกับข้าวนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะ กับข้าวที่ ร้านหมอลำเนี่ยนะครับ ผมกินบ่อยๆนะครับ อร่อยมากๆก็คือ ส้มตำนะครับ ตำบักหุ่งของ ไอ้หมอลำนี่แซ่บหลายนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าห้างนะครับ บรรยากาศหน้าห้างกวางฉางนะครับ เดี๋ยวไป ร้านไอ้หมอลำกันครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับท่านผู้ชมรอข้ามไฟแดงก่อนนะครับนี่จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ส่วนทางด้านขวามือผมนะครับซอยโน้นนะครับก็จะทะลุไปถึงหน้าสถานีรถไฟนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็ ข้าม ไฟแดงไปแล้วก็ ซ้าย มือผมนี่ก็จะ ไปหน้าห้างนะครับ ร้านไอ้หมอลำก็จะอยู่เยื้องๆระหว่าง หน้าห้างนะครับ ไปครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ร้านไอ้หมอลำนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไปถึงร้านพี่เขานะครับก็จะ สอบถามพี่เขานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าที่ร้านพี่เขามีอะไรขายบ้างนะครับ ถึงแล้วครับ นี่ ร้านในหมอลำครับ
เอาใกล้ตัวย่าสันบ่เห็นให้เรา
หมอลำสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมเป็นยังไงครับไอ้
อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับผม
ตอนนี้ผมกำลังทำรายการอยู่ครับไอ้จึงได้ขออนุญาต
ได้ครับได้ครับตามสบายครับผม
พาท่านผู้ชมเบิ่ง สินค้าเบิ่งอาหารอยู่ในร้านนะครับไอ้เด้อ
อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านก็ได้
ครับ นี่คือไอ้หมอลำครับผมร้าน หมอลำซัมเมอร์นะครับ
ครับผม
นี่ครับ ร้านหมอลำซัมเมอร์นะครับใครที่แวะมาที่ ไทจงนะครับท่านผู้ชมนะครับผู้ใดที่อยู่เขตทั้ง
อยู่เมืองไทยจงพี่น้องนะครับห่าง
ครับ
ใกล้สถานีรถไฟ
ครับผม
นะครับมารถอยู่นี่ละ มาพอเห็นอยู่นี่ก็ อยู่คือเก่า
ครับนี่สินค้า อาหาร
เอาไส้กรอกร้อยหนึ่งบอก
นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ
ลาบก้อยนี่พี่น้องเอ้ย สารบ้านเฮา
มีลาบมีก้อยว่าซั่นนะครับไอ้หมอลำมา
แต่ว่าตักขึ้นขาผมไปไว้อีกไม่ต้อง
ครับผม อันนี้ก็จะมี ใส่กรอกนะครับมีไก่ย่างโอ้เป็นแต่กิน มีแต่เนื้อเป็นแต่แซ่บทั้งนั้นเลยครับนี่ครับไก่ย่างมีลูกชิ้น
โอเคครับ
ครับ แหนมก็มีครับผมมีหอดหนังครับเนี่ยครับหน้าหนาวครับกีหนัง <laughs> ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องเพื่อนไทยห้องนั่นครับ
ใช่
ครับผมสวัสดีครับผม ครับ
แกงได้ครับแกงก็ได้
โอเคครับ นี่คือร้านไอ้หมอลำนะครับ ใครที่อยู่
พ่อละปะ
เขตไทจงนะครับมีเวลาแวะมาก็มาที่ร้านพี่เขาได้เลยนะครับ อยู่หน้าห้างครับก่อนขึ้นห้าง
โฆษณาไปก่อนเลยหมอลำ
โอเคครับไอ้ครับขอบคุณหลายๆนะครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมากกับมาแวะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสจังไดก็
หนังงัวหนังกล้วยของบ้านเฮามีทุกอย่างเตาโก้
ครับ โอ้กินดู ร้านไอ้นี่โดยเฉพาะสมตำบักหุ่งครับสุดยอดเลยผมกินนี่โอ้ย หอมห่วยห่วยหอมกินปลาแดกนะครับโอเคครับผม